สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยวันที่ 25 เดือน 4 2565 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว สำหรับเมื่อวานนะคะสาวออนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลุดไปนะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวเมื่อวานนี้หลุดนะคะ เสียดายเนาะสาวออนก็ ให้ไปเมื่อวานนี้ไม่เข้านะคะ ขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ เมื่อวาน สำหรับเมื่อวานนะคะสาวออนให้วิ่งรูดที่1นะคะ วิ่งรูดที่1เนาะเมื่อวานนี้ สำหรับผลที่ออกนะคะ เมื่อวานนี้ผลที่ออกนะคะในหวยฮานอย สาวออนให้เด่น1แล้วก็2นะคะ เมื่อวานนี้เข้า2นะคะ2มาเนาะตัวเด่นนะคะ แต่ สายวิ่งรูด1ไม่มานะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับ ตารางนะคะ เดี๋ยวมาดูเลขตารางเนาะ ตารางเมื่อวานนี้ก็เข้าดีนะคะ แต่สายรูดวิ่งสาวออนหลุดไปเข้าเลขตารางนะคะ เมื่อวานนี้ เลขตารางเข้า83นะคะ83นี่มาในรอบพิเศษนะคะ83เลขตาราง ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางสาวออนก็ยินดีด้วยนะคะ เข้าเลขล่างมาในรอบพิเศษ แล้วก็เข้า3ตัวนะคะ3ตัวนี้มาในรอบปกติ285นะคะ285นะคะ ถ้าใครจับตารางไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยเด้อพี่น้องเข้า วันก่อนก็เข้านะคะ ในวันที่24นี่ก็มาให้เนาะ แล้วก็ เข้า8558นี่มา2หน่วยนะคะ แล้วก็เข้า25นะคะ เลขตารางเนาะเข้า85 25นะคะ แล้วก็83นะคะ แนวทางหวยฮานอย เดี๋ยวมารับชมของวันที่25กันต่อนะคะ ในวันนี้เนาะตัวเด่นวิ่งรูดนะคะสาวโอนชอบ8นะคะ8แล้วก็8แล้วก็7นะคะ สายรูดวิ่งวันนี้รูดวิ่งที่8นะคะกับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเนาะเพราะว่าสาวออนก็อยู่ที่โรงงานนะคะ อาจจะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ขออวยพรให้พี่ๆนะคะ ที่เข้ามารับชม เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้มา ตรงๆนะคะ ขอให้มาทั้ง4หน่วยเลยนะคะ ไปได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ แนวทางวันนี้เนาะ สำหรับตารางนะคะ ตารางในวันนี้ก็จะมี8มี7 มี3มี9มี5นะคะ แล้วก็มี0ตัวเด่นก็เด่นที่8แล้วก็7นะคะ สำหรับตัวที่ชอบนะคะในวันนี้ ก็จะเป็น85 80 83 89 87นะคะ แนวทาง หวยฮานอยวันนี้นะคะ 01 เม็ดเดียว สำหรับแนวทางตารางนะคะ ก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ตารางก็เข้านะคะ เข้า2หน่วย3หน่วยเลยนะคะ เมื่อวานนี้เข้าทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวนะคะ ถ้ามันมืดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ FC เนาะ เพราะว่าสาวออนก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะ กราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะขอบคุณพี่ๆ FC นะคะที่เข้ามารับชมสำหรับเมื่อวานนี้พี่ๆ FC บางท่านก็ได้ไปนะคะ บอกว่าเดี๋ยวซื้อปากกาให้แอดก็ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้ก็ได้ปากกามาใหม่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรเนาะขอให้พี่ๆ FC ที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภก็พอนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้สาวออนด้วยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ไปได้ตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP เลยนะคะ แนวทางวันนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ก็รอดูชุดโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ